ข้อความจากสภาแสงแอนโดรเมด้า กฎ สิบสาม ข้อของผู้ถือแสง สำหรับผู้ที่ตั้งใจจะดำเนินชีวิตด้วยความรัก ความสงบและสติ หนึ่ง จงจำว่าทุกสิ่งคือแสง ทุกสิ่งที่เจ้าเห็น ทั้งดีและร้าย ล้วนเป็นรูปแบบต่างๆของแสง เมื่อเข้าใจข้อนี้ ความกลัวจะค่อยๆละลาย สอง จงใช้หัวใจมากกว่าคำพูด แสงที่แท้จริงไม่ต้องประกาศตน เพียงแผ่ความอ่อนโยนออกจากภายใน โลกก็จะรับรู้ สาม จงรับผิดชอบต่อพลังของตน เมื่อเจ้าถือแสง เจ้าคือผู้ส่งผลต่อคลื่นรอบข้าง อย่าใช้พลังแห่งแสงเพื่อควบคุมผู้อื่น แต่เพื่อเยียวยาและเข้าใจ สี่ จงฟังมากกว่าพูด เสียงของแสงมักมาในรูปของความเงียบ ผู้ที่ฟังด้วยใจจะได้ยินเสียงที่ไม่มีถ้อยคำ ห้า จงให้โดยไม่หวังการตอบแทน การให้จากหัวใจคือการยืนยันว่าเจ้าเชื่อในความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล หก จงให้อภัยแม้ต่อสิ่งที่ยังไม่เข้าใจ เพราะการให้อภัยคือการคืนอิสรภาพแก่หัวใจของเจ้าเอง เจ็ด จงดูแลร่างกาย ดังดูแลวิหารของแสง อาหารที่ดี การพักผ่อน และการเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยน คือการให้เกียรติแก่พาหนะที่วิญญาณอาศัยอยู่ แปด จงสื่อสารด้วยความจริงและเมตตา คำพูดที่ออกจากแสงจะไม่ทำร้าย แม้ต้องพูดความจริง ก็สามารถทำด้วยความรักเสมอ เก้า จงอยู่กับปัจจุบัน อดีตคือครู อนาคตคือเมล็ดพันธุ์ แต่พลังแห่งแสงทั้งหมดรวมอยู่ในขณะนี้เท่านั้น สิบ จงมองเห็นแสงในผู้อื่น แม้ในความมืดของเขา เพราะสิ่งที่เจ้ามองเห็น คือสิ่งที่เจ้าขยาย การมองเห็นแสงในคนอื่น คือการจุดแสงในตนเองให้สว่างยิ่งขึ้น สิบเอ็ด จงเรียนรู้จากความเจ็บปวด ทุกความเจ็บปวด คือประตูสู่การเปลี่ยนแปลง อย่าปิดมันไว้ เพียงเปิดใจมองด้วยความเข้าใจ สิบสอง จงเคารพเส้นทางของทุกชีวิต แสงแต่ละดวงมีจังหวะของตน ไม่มีใครช้าหรือเร็วกว่า มีเพียงเส้นทางที่แตกต่างกันไป สิบสาม จงจำไว้ว่า ความรักคือภาษาของจักรวาล เมื่อเจ้ารัก ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใด เจ้ากำลังพูดภาษาที่ทุกดวงดาวเข้าใจ ถ้อยคำปิดท้าย จากสภาแห่งแสงแอนโดรเมดา ในความหมายเชิงสัญลักษณ์ ผู้ถือแสงไม่ใช่ผู้ที่สมบูรณ์แบบ แต่คือผู้กล้ารัก แม้ในวันที่มืดที่สุด ทุกครั้งที่เจ้าหายใจด้วยความเมตตา เจ้าได้ทำให้จักรวาลสว่างขึ้นหนึ่งจุดแล้ว ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตในคลื่นรักไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
เพื่อเลือกทางเดินบนโลกที่หมุนเวียนไม่สิ้นสุด
สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
ไม่มีใครเขียนบทให้เธอเดิน ยกเว้นหัวใจที่เธอควบคุม อย่ากลัวความล้มเหลวที่มืดมน เธอคือแสงที่รอจะเปล่งปลั่งทุกพลังซ่อนอยู่ในใจของเรา จงตื่นขึ้นก่อนจะสายเกินไป จงปลดปล่อยใจให้ไกลความกลัว ปล่อยให้ความรักพาตัวเธอลอยไป สัญญาณแห่งแสงจะพาเธอไป สู่โลกใหม่ ที่เธอร่วมสร้างไว้ ใครบางคนหวังควบคุมวิญญาณซ่อนเธอไว้หลังม่านแห่งความกลัว แต่เธอคือผู้สร้างในจักรวาล เปลี่ยนโลกใบนี้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ ไปเรือสุริยะล่องผ่านกาลเวลานำพลังจากดวงดาวส่งมายังเรา เปลี่ยนความที่ด้วยรักที่เป่าและเธอจะรู้เธอคือผู้เปลี่ยนแปลงจงปลดปล่อยใจให้ไกลความกลัว ปล่อยให้ความรักพาตัวเธอลอยไป สัญญาณแห่งแสงจะพาเธอไป สู่โลกใหม่ ที่เธอร่วมสร้างไว้ เราทุกคนคือครอบครัวแห่งแสงอันยิ่งใหญ่ คือผู้นำพาแสงสว่างกลับคืนมา จงจำไว้ เธอคือแสงของจักรวาล จงรักและเปลี่ยนโลกด้วยใจเธอเอง รักทุกคนทุกสรรพสิ่งอย่างบริสุทธิ์ใจ เพราะเราทั้งหลายคือคือหนึ่งเดียวกัน